สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆ วันนี้นะคะได้ยินเสียงกระดิ่งรูปกระดานแปลกหน้าแปลกตาที่ยังเหมือนเดิมก็คือแม่ค้ากับป้ายสนใจติดต่อนะคะ ก็วันนี้นะคะมาพบกัน EP ที่ 135 นะคะพี่ๆ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะคะ พี่ๆก็ส่งของให้ทุกๆวันเนาะวันนี้นะคะน้องมีพระบ้านราคาหลักร้อยมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะ พี่ๆท่านใดนะคะก็ที่ว่าง สามารถแวะเวียนมาดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่องได้ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วค่อยแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะพี่นะ วันนี้นะคะมีพระบ้านราคาหลักร้อยค่ะ พี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่เพิ่งกดติดตามกันอย่าลืมแอดไลน์หรือเมมเบอร์โทรศัพท์น้องโบไว้ด้วยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทาง ถ้าโอนเลยน้องส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 60 บาทจากยอดเนาะพี่เนาะสำหรับวันนี้นะคะ มีพระหลากหลายรูป หลากหลายรูปแบบกันแตกต่างกันออกไปนะ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละองค์นะพี่นะ ก็ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็แอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะพี่นะ น้องจะแจ้งราคาแล้วแคปรูปภาพมาหาทักมาหาน้องได้เลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่องค์แรก นี่เลยเปิดกันที่ท้าวเวสสุวรรณค่ะเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยคอแบบนี้เลยนะคะ พี่เลี่ยมกรอบสีทองนะ ด้านหลังค่ะเป็นยันแล้วก็มีตัวเลข 937 นะคะพี่ สมุทรสงครามปี 2545 เนาะพี่เนาะองค์นี้นะคะ วัดจุฬามณีเลี่ยมกรอบสวยๆล้อมเพชรเลยนะพี่นะล้อมเพชรเลย แค่ค่าเลี่ยมก็น่าจะ100 ถึง 200 บาท เพราะว่าเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะพี่นะวันนี้น้องแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยค่ะ น้องแบ่งปันให้กับพี่ๆเลย700 บาทนะน้องขอ700 บาท เพราะว่าเขาเลี่ยมกรอบแบบนี้สวยๆพร้อมห้อยคอเลยนะพี่นะ แค่ค่าเลี่ยมก็น่าจะ200ได้แล้วนะคะ พี่แค่ค่ากรอบเนี่ยไปกันต่อเลยเนาะพี่เนาะนี่เลยค่ะพี่ เป็นเหรียญค่ะ วัดบางกระพร้อมเนาะพี่เนาะพระอาจารย์คงค่ะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่นี่ลาภผลพูนทวีเนาะพี่นะนี่ด้านข้างนะคะ เป็นแบบนี้ ก็อันนี้นะคะเป็นเหรียญที่ออกจากวัดบางกระพร้อมของพระอาจารย์คงนะคะ ชนมายุ 77 นะพี่นะ องค์นี้สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ พระอาจารย์คงด้านหลังเป็นยันนะพี่นะศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อค่ะ นี่เลยนะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้ที่ 992107401นะพี่นะ ดูกันให้ใช่ดูกันให้ชอบและแอดไลน์มาเนาะพี่เนาะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องไว้ด้วยนะคะ ไปกันต่อค่ะเอาน้องลืมแจ้งราคาขอโทษด้วยนะคะองค์นี้นะคะพี่องค์นี้ <coughs> องค์นี้หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะน้องแบ่งปันให้ที่700 บาทเช่นกันนะคะพี่700 บาทนะคะแคปรูปภาพแล้วทักไลน์มาได้ที่ 0992107401ค่ะพี่ ถ้าไม่มีไลน์สามารถรีบทักรีบโทรมาได้นะพี่นะ ไปกันต่อนะคะพี่ องค์ที่3ค่ะ เป็นเหรียญนาคปกค่ะครบ8รอบอันนี้น่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะใช่เหรียญหลวงปู่ทิมนะจังหวัดละหารจังหวัดระยองวัดละหารไร่นะคะพี่นี่ ให้ดูกันชัดๆเลย <coughs> สวยมากเลยนะพี่นะนี่ ซูมให้ดูกันนี่ใบหน้า พญานาคนะคะ แบ่งปันกันไปนะพี่นะ นี่ ด้านหลังเหรียญนะคะพี่ด้านหลังเหรียญเป็นแบบนี้นะ วันนี้นะคะน้องมีพามาให้เลือกแบบรูปแบบหลากหลายมากอ่ะนี่ให้ดูยัน ดูห่วงพี่ดูห่วง พี่ๆบางท่านขอถ่ายรูปห่วงให้พี่หน่อย เอาชัดๆนะได้เลยเดี๋ยวน้องถ่ายให้นะคะ ถ้า CF นะคะองค์นี้ค่ะน้องเปิดอยู่ที่700 บาทเช่นกันค่ะพี่700 บาทเนาะ วันเสาร์แบบนี้ ขอพี่ๆบางท่านนะคะก็เป็นวันหยุดแต่สำหรับน้องก็คือต้องไปทำงานเนาะเพราะว่าน้องหยุดวันอาทิตย์ค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่เป็นเหรียญเจริญพรค่ะหลวงปู่ทิมเช่นกันนะพี่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเช่นกันเนาะแต่ว่าอันนั้นเมื่อสักครู่เมื่อเหรียญเมื่อตะกี้นี้เป็น นาคปรกนะแต่อันนี้เป็นเหรียญเจริญพรพ.ศ. 2517ค่ะพี่นี่17สวยๆเลยนะพี่นะ หลวงปู่ทิมเนี่ยเหมือนแบบท่านดังมากเลย ใครไวใครได้เนาะพี่เนาะ นี่ใบหน้า ซูมให้ดูกันชัดๆ เจริญพรค่ะคำนี้เจริญพรหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ เป็นห่วงแบบนี้นะพี่นะ ซูมกันให้เห็นชัดๆ องค์นี้นะคะ องค์นี้เลย น้องเปิดที่800 บาทค่ะพี่800 บาทค่ะองค์นี้800 บาทนะพี่นะ สนใจแคปรูปภาพเราทักไลน์มาได้ EP นี้ EP ที่135ค่ะ EP ที่135ค่ะพี่ไปกันต่อค่ะพี่เหรียญเจ้าสัวค่ะพี่ ด้านข้างนะคะ ด้านหน้า ด้านข้างค่ะหมด ด้านหลังค่ะ เหรียญเจ้าสัวนะพี่นะ นี่เลยซูมให้ดู อันนี้นะคะ เป็นองค์สีแบบนี้เลยนะพี่นะ ก็ ราคาแบ่งปันค่ะพี่น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ รีบแอดไลน์และเมมเบอร์กันไว้ได้ องค์นี้ค่ะพี่แบ่งให้เลย700 บาทเช่นกันนะคะ แคปรูปภาพแล้วทักไลน์มานะ องค์นี้700 บาทค่ะพี่ ไปกันต่อค่ะพี่เสียงกระดิ่งสวรรค์เนาะ <laughs> องค์นี้ค่ะพี่ เป็นเหรียญรูปร่างลักษณะแบบนี้สวยๆเลยนะ คมๆเลย ด้านหลังค่ะ เป็นแบบนี้นะ อีก1 เดือนก็จะครบสิ้นปีแล้วนะคะ ช่วงสิ้นปีนี้บอกเลยว่า น้องมีเซอร์ไพรส์ให้กับลูกค้าทุกท่านที่มา CF พระ ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องนะ นี่เลย ห่วงเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ยันทะลุเลย อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้าค่ะ พระครูสมุทรธรรมสุนทร หลวงพ่อสดค่ะ วัดกาหลงรุ่นพิเศษนะอันนี้ หลวงพ่อสด ตรงนี้มีเสือนะคะ นี่ วันที่7 พฤษภา 17ค่ะ องค์นี้เนาะพี่เนาะ แบ่งปันให้แบบไม่คิดมากแบบไม่เครียดราคาแบ่งปันแบ่งปันกันไปเช่าแบ่งปันกันไปบูชา องค์นี้เปิดที่700 บาทค่ะพี่700 บาทนะ ถ้าชอบถูกใจรีบทักรีบโทรมาหาน้องได้นะคะ ไปกันต่อค่ะพี่ปิดตาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้านะคะ มุมเสยค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่หลวงปู่โตค่ะ วัดประดู่ฉิมพี ด้านหลังเป็นยันอักขระแบบนี้เลยนะพี่นะ แบบนี้เลย นี่ แบ่งปันกันไปเนาะพี่เนาะ ส่วนมากจะเป็นพระบ้านนะคะ ก็ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ add ไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติม add ไลน์มาได้ องค์นี้ค่ะน้องปล่อยที่800 บาทค่ะพี่800 บาทนะ ราคาต่อรองได้สามารถรีบทักรีบโทรมาหาน้องได้ปิดตาค่ะพี่800 บาทค่ะ ไปกันที่เหรียญค่ะ เหรียญหลวงพ่อทวดค่ะ พี่เหยียบน้ำทะเลจืดนะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อทิมนะคะ นี่เลยเก่าๆเดิมๆคมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ เก่าๆคมๆอย่างนี้เลย วันนี้มีเหรียญมาหลายหลายเหรียญเนี่ยนะคะ มีทั้งเลี่ยมกรอบและไม่เลี่ยมกรอบ อันนี้จะเป็นไม่เลี่ยมกรอบนะพี่เนาะ องค์นี้ค่ะพี่นี่ ดูกันแบบให้ใจเย็นๆนะพี่นะ องค์นี้ค่ะ เปิดที่700 บาทค่ะ700 บาท แคปรูปภาพเราทักไลน์มานะพี่ EP ที่135นะคะ135เหรียญต่อไปค่ะพี่เหรียญต่อไปนะ หลวงพ่อทวดเช่นกันค่ะพี่แต่อันนี้จะเป็นแบบชุบทองแบบเขาเรียกว่ายังไง น้องเรียกภาษาไม่ถูกอะค่ะพี่ รูปร่างลักษณะสีแบบนี้นะคะ นี่ด้านข้าง นี่700 บาทเท่ากันค่ะ700 บาทค่ะพี่ ราคาต่อรองได้เนาะพี่เนาะราคาต่อรองได้ ไปกันต่อเลยนะพี่นะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยค่ะพี่นี่เลย ด้านหลังค่ะพี่เป็นแบบนี้นะ เป็นราหูอมจันทร์นะคะ นี่ด้านข้าง ด้านหน้า ด้านข้างค่ะ องค์นี้ค่ะแบ่งปันให้ที่700 บาทเช่นกันเนาะพี่เนาะ700 บาทเลยนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ไปกันต่อเลยนะพี่นะ เร็วๆรัวๆองค์นี้ค่ะพี่เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันค่ะ นี่เลย องค์นี้แบ่งปันให้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทนะ เดี๋ยวน้องจะซูมให้ดู นี่ สวยมากเลยนะพี่นะ ด้านบนเป็นแบบนี้ตรงห่วงนะคะ ด้านหลังเป็นยันอักขระค่ะ นี่เลย อันนี้แจ้งราคาไปแล้วเนาะ ไปกันต่อเลยนะพี่นะ อันนี้องค์นี้ค่ะ EP ที่135หลวงพ่อทวดเช่นกันค่ะ ด้านหลังหลวงปู่ทิม ถ้าพี่ชอบรูปร่างลักษณะเหรียญแบบไหนนะคะ รีบแจ้งรีบโทรมาหาน้องได้เลยนะ อันนี้หลวงพ่อทวดจะมีหลายพิมพ์หลายเหรียญเลยนะคะพี่ ด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ด้านหลัง องค์นี้ค่ะพี่600 บาทเช่นกันค่ะ600 บาทเนาะพี่เนาะ แบ่งปันกันไป เช่าบูชากันไปได้เลยนะคะ ไปกันต่อค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ ด้านข้างนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้าง ด้านหลังค่ะ นี่นะ เดิมๆเลยนะพี่นะ นี่ เนื้อหามวลสารก็คือแบบ ชัด นี่นะพี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบและแอดไลน์มานะคะพี่ องค์นี้ค่ะแบ่งปันให้ที่500 บาทค่ะ500 บาทเนาะพี่เนาะ500 บาทนะคะ ไปกันต่อเลยนะพี่นะ อันนี้เป็น นี่เลย หลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหลังมีผ้า ด้านหน้า สวยๆเดิมๆ เนื้อหามวลสารอัดแน่นเลยนะพี่นะดู องค์นี้นะคะพี่องค์นี้นี่ ถูกใจพี่ๆแน่นอนน้องแบ่งปันให้ที่900 บาทถ้าชอบนะคะ ราคาคุยกันได้เนาะพี่ต่อรองได้นะคะ รีบทักรีบโทรมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ไปกันต่อเลยนะพี่นะ มีอีกหลากหลายองค์ ค่อยๆชูค่อยๆชม นี่ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อปู่ทวดเช่นกันนะคะอันนี้เป็นเหรียญแบบเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ด้านหลังแบบนี้เลย องค์นี้ค่ะพี่แบ่งปันให้เลย600 บาทค่ะพี่600 บาทนะ600 บาทค่ะ นี่ ครับเก่าๆกึกๆ เป็นคาถานะคะพี่นี่ นะโม พุทธายะนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาน ยะถาพุทโธ ยะถาพุทโมนะ โอเค600ค่ะพี่600เป็นเหรียญขวัญถุงค่ะพี่เป็นเหรียญขวัญถุงนะองค์นี้ หลวงพ่อทวดเช่นกันค่ะ วันนี้ยกกระดานหลวงพ่อทวดมาวางไว้ให้เลยนะพี่นะ นี่เลย อันนี้500 บาทค่ะพี่500 บาทนะพี่นะ500 บาทนะคะ เหรียญนี้ค่ะพี่เหรียญนี้ หลวงพ่อพรหมค่ะเป็นเหรียญเหมือนเหรียญบาท วัดช่องแคนะคะพี่รูปร่างลักษณะแบบนี้เนาะ500 บาทค่ะพี่500 บาทนะ ไปกันต่อค่ะพี่ หลวงพ่อเงินค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะนี่เลย ด้านซ้ายมือน้องนะคะ ด้านหน้าค่ะพี่ ด้านข้างค่ะ ด้านหลัง ใต้ก้น ด้านหน้าด้านบนเนาะ องค์นี้ค่ะ900 บาทค่ะพี่หลวงพ่อเงินค่ะ900 บาทรีบทักรีบโทรกันมา EP นี้ EP ที่135นะคะแคปรูปภาพแล้วทักมา อันนี้รุ่นปืนแตกค่ะพี่รุ่นปืนแตกนะ นี่เลย ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาได้เนาะพี่เนาะ นี่ น้องต้องขออภัยด้วยนะคะอาจจะแบบไม่ค่อยถนัดในการจับกล้องส่องสักเท่าไหร่ องค์นี้ค่ะ900 บาทเช่นกันค่ะพี่900 บาทเช่นกันนะพี่นะ ไปกันต่อนะคะพี่นี่เลย ชินราชค่ะพระพุทธชินราช เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่800 บาทค่ะพี่ราคาต่อรองได้800 บาทนะคะต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ 0992107401 ค่ะพี่ ไปกันต่อค่ะพี่เป็นพระสมเด็จนะคะด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ ใต้ก้นเนาะ องค์นี้นะคะ800 บาทค่ะพี่แบ่งปันให้เลย ราคานี้800 บาทนะคะ ไปกันไวๆหน่อยเนาะช่วงนี้จะ speed เพราะว่าน้องต้องไปทำงานนะคะ ออเดอร์ถ้ามาหลัง 11:30 นะคะจะเป็นรอบส่งของวันถัดไปนะน้องส่งของให้ทุกวันนะคะด้านข้างค่ะ อันนี้เป็นพระปกโพค่ะพี่ เป็นเนื้อแบบนี้นะด้านหลังมีลักษณะแบบนี้นะคะใต้ก้นค่ะ องค์นี้ค่ะ600 บาทค่ะพี่600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะ ไปต่อกันที่เหรียญค่ะอันนี้จะเป็นเหรียญทั้งนั้นเลยนะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ เลี่ยมกรอบค่าเลี่ยมก็ประมาณ100 บาทแล้วนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้ หลวงพ่อคูณค่ะ นี่นะคะมีตอกรอยจานปลทปรทนี่ แบ่งปันให้กับพี่ๆนะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะองค์นี้น้องเปิดที่800 บาทค่ะ800 บาทนะคะพี่รีบทักรีบโทรกันมานะคะหลวงพ่อคูณจะมี2 องค์นะ3 องค์หรือเปล่า3 องค์เนาะเป็นเหรียญ จะไม่เหมือนกันนะคะพี่เหรียญ เลี่ยมก็ไม่เหมือนกันเนาะนี่ให้ดู พิมพ์นี้นะคะเป็นพิมพ์ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ องค์แรกจะด้านหลังเป็นแบบนี้ องค์จะไม่เหมือนกันอะพิมพ์ไม่เหมือนกัน องค์นี้นะคะ นี่ ไปกันต่อนะคะพี่หลวงพ่อคูณองค์นี้ค่ะเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยคอค่ากรอบก็น่าจะ100 150ได้แล้วนะคะพี่ หลวงพ่อคูณค่ะพี่ แบ่งปันให้นะคะพิมพ์นี้รุ่นนี้ ด้านหลังค่ะเป็นยานาคระวัดแจ้งนอกนะคะพี่อันนี้วัดแจ้งนอกนะ แบ่งปันให้ที่800 บาทเช่นกันค่ะพี่800 บาทนะ ราคาต่อรองได้นะพี่เนาะราคาต่อรองได้นะคะ ไปกันต่อเลยนะพี่นะนี่องค์นี้ หลวงพ่อคูณค่ะหลวงพ่อคูณเช่นกัน มีรอยจานนะคะพี่นี่ตรงนี้1ตรงนี้2วจนค่ะ เจริญพร นี่ หลวงพ่อคูณ ด้านหลังก็เป็นวัดแจ้งนอกเช่นกันนะคะพี่ แต่ว่า น้องจะให้ดู ขนาดเหรียญเขาจะไม่เท่ากันนะคะอันนี้ปั๊มนูน อันนี้ไม่นูนนะคะหน้าไม่นูนเท่าไหร่800 บาทเช่นกันค่ะพี่800 บาทเช่นกันดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วแอดไลน์มานะ อันนี้นะคะเลี่ยมกรอบแบบนี้800 บาทค่ะพี่ ไปกันต่อเลยนะพี่นะนี่เลยเป็นเหรียญรูปไข่ค่ะ พ่อท่านเขียวค่ะพระอาจารย์เขียว วัดหลงมนพ.ศ. 2513ด้านหลังเป็นยันอักขระแบบนี้นะคะนี่เลย เปิดกันที่800 บาทเช่นกันค่ะพี่ ราคาต่อรองได้นะคะหลวงพ่อเขียว ไปกันต่อค่ะพี่นี่เหรียญ เป็นเหรียญแบบนี้นะพี่นะอันนี้วัดหลวงพ่ออะไรนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ เหรียญสวยนะคะเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะเป็นองค์สีดำนะคะพี่ พี่ท่านใดรู้จักนะคะก็ ลองดูนะคะถ้าชอบแล้วก็แอดไลน์มาหาน้องเนาะองค์นี้น้องปล่อยให้ที่800 บาทเช่นกันค่ะราคาต่อรองได้800 บาทเนาะพี่เนาะ ราคาต่อรองได้ ไปกันต่อค่ะพี่เป็นพระปิดตาค่ะ นี่เลย ยันอักขระรอบแบบนี้ใต้ก้น ด้านหน้าด้านบน600ค่ะพี่600เนาะแบ่งปันกันไป600 บาทค่ะ แคปรูปภาพเราทักไลน์มานะพี่นะ ไปกันต่อนะคะพี่เป็นนี่เลย อันนี้เขาเรียกว่า กริ่งคลองตะเคียนใช่ไหม มีเสียงกริ่งอยู่ด้านในนะคะพี่เคาะเราได้ยินมีทองแบบนี้นะ นี่เลย แบ่งปันให้กับพี่ๆค่ะ800 บาทเช่นกันนะพี่นะ800 บาทค่ะพี่ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์รีบทักรีบโทรมาหาน้องโบนะ ขออภัยที่ไปไวนะคะถ้าต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้ ต่อมาค่ะพี่นี่เลยเป็นพระสมเด็จค่ะเลี่ยมกรอบแบบนี้นะเลี่ยมกรอบแบบนี้เลี่ยมกรอบสีน้ำตาลนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ ด้านข้างนี่ แปะทองสวยทะลุซุ้มแบบนี้เลยนะ นี่นะคะอันนี้เขาไม่ได้แตกนะคะน่าจะเป็นพิมพ์ของเขามาแบบนี้เนาะ องค์นี้น้องเปิดที่800 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่800 บาท ถ้าใครที่เป็นเพื่อนกันในไลน์นะคะเดี๋ยวน้องจะส่งลิงก์ให้นะ ค่ะองค์นี้ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะ นี่เลย800 บาทเช่นกันค่ะเสียขา800 บาทนะคะ ไปกันต่อค่ะพี่นี่เลยเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะ ด้านหลังค่ะ นี่ องค์นี้900ค่ะ ขอ900นะพี่นะ ขอ900บาทราคาต่อรองได้นะคะ อันนี้เลี่ยมกรอบค่ะ คนละพิมพ์กันนะคะ อันนี้ขี่เม่น เลี่ยมกรอบกันน้ำนะพี่นะ900บาทเช่นกันค่ะ900บาทเช่นกันต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้นะคะพี่ องค์สุดท้ายของ EP นี้ค่ะ พี่เป็นจอบค่ะ จอบเล็ก อันนี้น่าจะปีใหม่เลยนะพี่ น่าจะปีแบบช่วง ไม่ได้ลึกมากนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาหาน้องได้นะคะพี่700บาทค่ะพี่700บาท สำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชอบพระองค์ไหนสามารถแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้ วันนี้นะคะ ก็ดูให้ใช่ดูให้ชอบใน EP ที่135นะคะ พระองค์ไหนที่ยังไม่ได้ปิด น้องจะเอามาวนให้เนาะพี่เนาะก็ยังมี พระอีกรูปหลายรูปหลายองค์เลยนะ ที่น้องยังไม่ได้ลงนะคะ พี่เดี๋ยวน้องจะวนคลิปให้นะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจเผื่อพี่ๆที่เข้ามาติดตามกันใหม่จะถูกใจ ยังไม่ได้กดเข้าดูก็สามารถดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่องได้นะคะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยทำอะไรก็ขอให้ปังปังปังแคล้วคลาดปลอดภัยเวลาเดินทางนะคะสำหรับวันนี้ขอให้พี่ๆโชคดีแล้วก็ตัวน้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ